สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักหนึ่งในเครื่องบินที่ถือว่าล้ำยุคที่สุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ใช้พลังงานจรวดลงสนามรบจริง ความเร็วของมันพุ่งขึ้นชนเพดานเทคโนโลยียุคนั้น จนฝ่ายสัมพันธมิตรถึงกับตั้งฉายาว่าปีศาจแห่งท้องฟ้า นี่คือเรื่องราวของ Messerschmitt ME 163 Komet เครื่องบินสกัดกั้นที่ทั้งอันตราย ล้ำยุค และกลายเป็นตำนานในวงการการบินไปตลอดกาลต้นกำเนิดของ ME 163 มาจากความพยายามของเยอรมนี ในการสร้างเครื่องบินสกัดกั้นระยะสั้น เพื่อหยุดยั้งฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่กำลังโจมตีแผ่นดินเยอรมนีอย่างหนัก ในช่วงนั้น นักออกแบบอัจฉริยะอย่างอเล็กซานเดอร์ ลิพิช เชื่อว่าเครื่องบินแบบปีกสามเหลี่ยมไร้หางจะช่วยลดแรงต้านได้มากที่สุด และเมื่อรวมกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์จรวดที่เพิ่งถูกพัฒนา ความคิดนี้จึงกลายร่างเป็น ME 163 เครื่องบินที่วิ่งขึ้นเหมือนเครื่องร่อน แต่พุ่งทะยานด้วยพลังที่รุนแรงยิ่งกว่าเครื่องยนต์ใดในยุคเดียวกัน หัวใจสำคัญของ ME 163 คือเครื่องยนต์จรวดที่ใช้เชื้อเพลิงคู่ T-Stop และ C-Stop ซึ่งเมื่อสัมผัสกันจะเกิดการเผาไหม้ทันที ให้กำลังมหาศาลจนผลักความเร็วของเครื่องพุ่งไประดับ 900-960 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าทุกสิ่งที่บินในสงครามนั้น และเร็วเกินกว่าที่เครื่องบินสัมพันธมิตรยุคเดียวกันจะไล่ทันได้ แม้แต่ตอนดิ่งลงยังเกือบทำลายกำแพงเสียง ซึ่งถือว่าเหนือความสามารถของเครื่องบินใด ๆ ในช่วงปี 1944 อย่างสิ้นเชิง แต่ความล้ำสมัยนี้ก็มาพร้อมความอันตรายอย่างสุดขั้ว นักบินต้องสวมชุดป้องกันพิเศษ เพราะแค่สารเชื้อเพลิงโดนผิวก็สามารถเผาไหม้เนื้อเยื่อได้ทันที การขึ้นบินต้องอาศัยชุดล้อแยกที่ปล่อยทิ้งหลังลอยขึ้นฟ้า พอเชื้อเพลิงหมดเครื่องจะกลายเป็นเครื่องร่อนที่ต้องหาที่ลงให้เร็วที่สุด โดยใช้แค่สกีใต้ลำตัวทำให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างลงจอดอยู่บ่อยครั้ง การรบด้วย ME 163 จึงรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ นักบินมีเวลาใช้พลังจรวดเพียงไม่กี่นาที พุ่งขึ้นเหนือกลุ่มเครื่องบินทิ้งระเบิด จากนั้นหันหัวลงยิงในจังหวะเดียว และต้องรีบผละออกทันที เพราะความเร็วสูงทำให้ไม่สามารถวนกลับไปยิงซ้ำได้เหมือนเครื่องบินทั่วไป โอกาสยิงจึงมีเพียงครั้งหรือสองครั้ง ก่อนจะต้องร่อนกลับลงฐาน นักบินหลายคนบอกว่าการขับ ME 163 เหมือนขี่จรวดที่แทบจะควบคุมไม่ได้มากกว่าเป็นเครื่องบินรบธรรมดา แม้ ME 163 จะทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดได้จริง แต่ด้วยจำนวนที่ผลิตน้อย ความเสี่ยงสูง และเวลาบินสั้นทำให้มันไม่อาจพลิกสถานการณ์สงครามได้ อย่างไรก็ตาม ความเร็วและรูปทรงล้ำยุคของมัน สร้างความตื่นตระหนกให้ฝ่ายสัมพันธมิตรไม่น้อย เพราะมันเป็นเครื่องบินรบเพียงลำเดียว ที่สามารถพุ่งเข้ามาเร็วเกินกว่าจะหลบหรือไล่ตามได้ทันทำให้ ME 163 กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีสุดขอบยุคที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน